สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สิบจุดสอง นะ เกี่ยวกับเรื่องคู่กรดคู่เบสนะคะ มาเริ่มกันเลยข้อแรก ข้อแรกนะคะ เขียนสมการเคมีและแผนภาพแสดงคู่กรดเบสของสารต่อไปนี้ในน้ำ เอ่อ เรื่องนี้ที่นักเรียนต้องทำได้ไม่ใช่แค่พิจารณาคู่กรดคู่เบสเป็น แต่ต้องเขียนสมการเป็นด้วยนะคะ เริ่มแอมโมเนีย ถ้าเขียนสมการของแอมโมเนียก็ เอ็น เอช สาม บวกน้ำ ทีเนี้ยเวลานักเรียนจะพิจารณาว่าแอมโมเนียจะรับหรือว่าจะให้โปรตอน นักเรียนต้อง คือบางคนน่ะบอกว่าพิจารณาจากน้ำได้ไหม น้ำมันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าน้ำมันจะรับหรือมันจะให้ก็ได้ ถูกต้องไหม ดังนั้นเราต้องพิจารณาที่แอมโมเนียเป็นหลัก ทีนี้ถ้าสมมติว่าแอมโมเนียให้โปรตอนออกไปอ่ะ หน้าตามันจะประหลาดมากเลยนักเรียน มันจะเป็น เอ็น เอช สอง ลบ มีไหมมีนะ แต่ว่ามัน มันไม่ได้คุ้นเคยอ่ะ มันไม่ได้เยอะแล้วมันไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นตัวที่เราคุ้นเคยมากกว่าก็คือตัวที่มันรับโปรตอนเข้าไปนะ ก็จะเป็น เอ็น เอช สี่ บวก เอ่อ น้ำให้โปรตอนไปหนึ่งตัวก็จะเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน โอเคไหมนะคะ เขียนสมการให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยมาเช็คความเป็นกรดเป็นเบสกัน กรดแอซิติกค่ะ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช บวกน้ำนะคะ ตัวนี้กรดแอซิติกระวังตัวไฮโดรเจนที่จะรับหรือให้ได้เนี่ย คือแค่นี้เท่านั้นนะคะแล้วมันก็จะให้ออกไป มันไม่ได้รับ มันรับออกมาแล้วเป็น เอช สอง บวก ตลกอะนะคะ นะ ก็จะให้ออกไป ก็จะกลายเป็น ซี เอช สาม ซี โอ โอ ลบ บวกด้วย ไฮโดรเนียมไอออน นะคะ ตัวที่เป็นกรดเบสก็จะเป็นแบบนี้ ดูหน้าตาที่คล้ายกันค่ะ หน้าตาที่คล้ายกัน อ่ะ ครูไฮไลท์ให้แล้วกัน ตัวนี้หน้าตาคล้ายกัน ตัวนี้หน้าตาคล้ายกัน โอเคตัวแรกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรด อันนี้ก็จะเป็นเบส กรด เบส ตัวนี้เป็นกรด ตัวนี้เป็นเบส ตัวนี้เป็นเบส ตัวนี้เป็นกรด นะคะ กรดคือตัวที่มีโปรตอนมากกว่าหนึ่งตัวครูเฉลยเร็วนะ เพราะว่าถือว่าง่ายนะคะ ต่อไปข้อสอง ให้เขียนคู่กรดของสารต่อไปนี้ คู่กรดคืออะไร คู่กรดคือตัวที่จะต้องมีโปรตอนมากกว่าเดิมอ่ะ หนึ่ง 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 โปรตอนนะคะเราก็แค่ใส่ไฮโดรเจนเข้าไปแต่อย่าลืมไอออนบวกของเขาด้วย ถ้าสารเดิมติดลบอยู่ก็จะต้องลบหายไปหนึ่งตัว ถ้าสารเดิมติดลบเดียวไอออนลบมันก็จะต้องหายไปนะคะ เอช สาม โอ สอง ลบก็จะกลายเป็น H เติมไฮโดรเจนเนาะ เอช เอส โอ สาม จากสองลบก็จะเหลือลบเดียว แอมโมเนีย เขียนคู่กรดของแอมโมเนียจะต้องมีไฮโดรเจนมากขึ้นหนึ่งตัว ก็จะเป็น เอ็น เอช สี่ บวกนะคะ น้ำน้ำก็จะต้องมีไฮโดรเจนมากขึ้นหนึ่งตัวก็จะเป็นไฮโดรเนียมไอออน เอช สาม โอ บวกนะคะ ซี เอ็น นะคะ ไซยาไนด์ไอออน ก็จะต้องมีไฮโดรเจนมากขึ้นหนึ่งตัวก็จะเป็น เอช ซี เอ็น นะคะ ต่อไป ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ครูข้ามอะไรไปไหมครู ครูก็ว่าครูข้ามอะไรไปไหม ข้อสอง ให้เขียนคู่เบสของสารต่อไปนี้ขออภัย ให้เขียนคู่เบสของสารต่อไปนี้นะคะ คู่เบสก็คือจะต้องมีไฮโดรเจนน้อยน้อยกว่าเดิมหนึ่งตัวนะก็จะเป็น เอช เอส โอ สาม เอาไฮโดรเจนออกไปแล้วอะเอาไอออนบวกออกไปด้วย ดังนั้นมันก็จะติดลบหนึ่งตัว นะคะ ต่อไปถูกไหม ต่อไปไฮโดรเจนออกไปก็จะเหลือ ซี สอง โอ สี่ จากลบธรรมดากลายเป็นสองลบ เพราะว่าเอาไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเอาไอออนบวกไปด้วย ตัวที่เหลือมันก็เลยติดความเป็นลบเพิ่มขึ้นมานะคะ ต่อไปแอมโมเนียมไอออนก็จะเอาไฮโดรเจนไอออนออกไปก็จะเหลือแอมโมเนีย นะคะ น้ำเอาไฮโดรเจนออกไป บางคนน้ำเหลือตัวนี้ ก็คือไม่เคยเห็นนะโฮโฮเนาะ ก็จะงงๆนิดนึงเนาะ เอช โอ ก็สลับให้มันเป็นสารที่หน้าตาปกติที่เคยเห็นละกัน ก็จะเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน นะคะ ต่อไปข้อสี่ เขียนสมการแสดงการแตกตัวของน้ำเพื่อแสดงว่าน้ำมาเป็นสารแอมโฟเทอริก แล้วก็ระบุคู่กรดคู่เบส การแตกตัวของน้ำก็คือน้ำ รวมกับน้ำ นะคะ ก็จะต้องมีน้ำตัวหนึ่งรับโปรตอนน้ำตัวหนึ่งให้โปรตอน ตัวที่รับก็จะกลายเป็น ไฮโดรเนียมไอออน ตัวที่ให้ก็จะกลายเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน นะคะ ไฮไลท์ตัวที่เหมือนกัน ตัวที่หน้าตาคล้ายกัน จริงๆ มันใครคู่ใครก็ได้ถูกป่ะ นะ ระบุความเป็นคู่กรดคู่เบสนะคะ ถ้าสีเหลืองเทียบกันตัวไฮโดรเนียมก็จะเป็นกรด ตัวน้ำก็จะเป็นเบส แต่ถ้าเป็นตัวเป็นตัวที่เป็นไฮดรอกไซด์ไอออน ไฮโดรเจนน้อยกว่า ไฮโดรเจนน้อยกว่าก็จะเป็นเบส ตัวนี้ก็จะเป็นกรด นะคะ เอาให้แม่นนะ เอาให้แม่นนะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คู่กรดคู่เบส ควรระบุคู่กรดคู่เบสได้ ควรเขียนสมการการแตกตัวได้ ควรพิจารณาได้ นะคะ ไม่ยากนะ อย่างที่ครูย้ำแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจอในเรื่องต่อๆไป นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแนะนำเพื่อน กดอะไรก็ได้ ชวนกันเข้ามาดู อยากให้ครูทำคลิปอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย